สวัสดีค่ะ พบกับย่าใหญ่อีกนะคะ วันนี้ในเรื่องของ English for Specific Purpose นะคะ การเรียนภาษาอังกฤษที่เป็นเฉพาะทางนะคะ specific purpose นะ ESP นะ ตัวนี้เรียนมานานแล้วนะคะ ก็ยังคงใช้ได้ดีนะคำนี้นะคะ English for Specific Purpose เนี่ย ทีนี้ เอ๊ตัวนี้มันคืออะไร มันเป็นภาษาอังกฤษนะคะเฉพาะทางอะ เฉพาะทางมีเฉพาะอะไรมั่งย่าก็จะมาเล่าว่าเอ้ย ย่าเคยทำงาน โครงการต่างประเทศนะเนาะ โครงการต่างประเทศซึ่ง ย่าก็ต้องเจอ specific purpose มัน หลากหลาย specific อันแรกคือย่าต้องอ่านสัญญาได้ นะสัญญา นะคะเอกสาร ของที่ปรึกษานะคะรายงานการศึกษาหรืออะไรเงี้ย นะเพราะฉะนั้นเนื้อหาเนี่ยถ้าเป็นรายงานการศึกษาเนี่ยมันก็จะเป็น technical English ใช่ไหม นะคะที่ซึ่งเป็นด้านของ irrigation เป็นส่วนใหญ่ นะคะ นั่นไปเป็นอีก purpose หนึ่งเป็น field หนึ่ง พอมา ทำงานระยะหนึ่ง ย่าก็จะต้องมีการ ทำหนังสือ เขาเรียกอะไร corresponding letter ใช่ไหมโต้ตอบอะจดหมายโต้ตอบกับแหล่งเงินกู้หรืออะไรเงี้ยหรือ bidder นะคะอ้าวต้องรู้เรื่องการเขียนจดหมาย นะคะต้องเอาเนื้อหามาโต้ตอบอะไรเงี้ยนะคะ ไอ้ตรงนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เข้ามานะ อ้าว พออยู่ไปเนี่ย <coughs> เป็นช่วงของการ ทำสัญญาเราต้องบริหารสัญญาเราก็ต้องรู้เรื่อง contract มันก็จะเป็นเล่มนะคะ contract นี้มันก็จะประกอบไปด้วย เงื่อนไข ใช่ไหม procurement condition นะ เป็นมันจะมี ตัวเงื่อนไขของสัญญา นะคะ มันมี condition ต่างๆนะคะ regulation and condition ซึ่งเราต้องรู้นะคะว่า หน่วยเงินกู้แหล่งเงินกู้นั้นๆเนี่ยมี requirement อะไรนะคะมี condition อะไรแล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยคุณก็ต้องรู้ตัวคุณเองก็คือรัฐบาลไทยเนี่ยมี procurement regulation เนี่ยอย่างไร รู้หลายอย่างรู้เยอะนะคะแล้วก็ในสัญญาหนึ่งเนี่ย นอกจาก condition นะคะ regulation and condition แล้วเนี่ย คุณก็จะต้องมีตัว specification ของงานของคุณนั่นอันนั้นเป็น technical นะรวมอยู่ด้วยกันนะตรงนี้ย่าก็จะมาบอกว่าเฮ้ยในชีวิตของอาชีพหนึ่งเนี่ยบางทีนะไอ้ตัว specific purpose เนี่ยมันประกอบด้วยหลายรูปแบบอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเราจะเรียนภาษาอังกฤษเฉพาะทางเนี่ยตอนไหนดี เรียนตอนปีหนึ่งเลยหรือเปล่าแต่หรือจะตอนปีสองอะไรอย่างเงี้ยนะคุณบอกว่าเรียนเทคนิคตอนปีสองก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยย่าอยากจะบอกว่าเฮ้ยพอเวลาไปทำงานจริงเนี่ยนะเวลาไปทำงานจริงอ่ะคุณยังจะจำได้อยู่ไหมนะคะแล้วการให้เนี่ยนะคะให้ความรู้เนี่ยมันเอาไปใช้ได้หรือไม่ใช้ได้จริงหรือเปล่าบางทีมันไม่ match กับ requirement ไม่ match กับ need หรือเปล่าอย่างคุณจะไปเป็น seller สมมุติไปขายของอะไรเงี้ยคุณกำลังจะขายของเนี่ยอันนั้นคุณเรียนรู้เรื่องวิธีการขายของบอกว่าอันนี้ของของฉันเป็นยังไงอะไรเงี้ยอันนั้นตรงคุณหาเดี๋ยวนั้นนั่นแหละ specific purpose แน่นอนอันนี้ฉันเป็นของฉันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นราคาเท่าไหร่ยังไงถ้าเกิดเขาถามแบบนี้ตอบอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอย่างนั้นนะตรงแน่แค่นั้นพออะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนั้นเป็นผู้ขายผู้ซื้อโอเคผู้ซื้อไม่มีอาชีพผู้ซื้อนะทีนี้สมมุติใน contract เนี่ยคนที่เป็น lawyer นะมันก็ต้องรู้เรื่องกฎหมายถูกไหมlawyer เราต้องรู้ด้วยไหมถึงแม้ว่าเราเป็นนักภาษาก็ต้องรู้ในเรื่องของกฎหมายด้วยเป็นวิศวกรก็ต้องรู้เรื่องกฎหมายนะศัพท์ด้านกฎหมายก็มีเข้ามารวมอยู่ด้วยมากมายเลยถามว่าเรียนครั้งเดียวเนี่ยทุกอย่างเลยพอไหมนี่ไงมันไม่ได้นะมัน integrate กันมากเลยมันมีหลากหลายรูปแบบเชื่อไหมว่าย่าทำงานครั้งแรกเนี่ยย่าทำสเปค ย่าต้องอ่าน comparative spec ก็คืออะไรที่เป็น requirement อะไรที่เป็นตัว proposal เป็นตัวที่คุณเสนอ เราต้องมีการ compare เราต้องมีการดู evidence ต้องดูหลักฐาน แคตตาล็อกนะคะว่ามันใช่ไม่ใช่อะไรอย่างนี้ อันนั้นย่าก็ต้องรู้อีก นั่นก็ technical English ซึ่งย่าก็ต้องรู้อีกนะคะ ย่าอยากจะบอกว่าในหนึ่งงานที่ผ่านมาของย่าเนี่ย มันมี English for specific purpose ที่หลากหลายด้านมาก อย่างนี้เราจะทำยังไงนะ ย่าก็เคยมีคอร์สซึ่งเป็นคอร์ส training อบรมให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องอ่ะนะ ผู้ที่จะนำไปใช้งานเนี่ย ได้มาเรียนรู้ว่าไอ้นี่เป็นอะไรอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยแต่เชื่อไหมว่า พอเปิดคอร์สก็คนก็หนีกลับบ้านนะคะ ด้วยพื้นฐานภาษาอังกฤษไม่ดี ไม่อยากให้ครูเรียกถาม เพราะจะอาย เพราะโตแล้วอะไรเงี้ย แต่การที่จะมาสอนช่วงเวลานี้เนี่ย คุณรู้หรือยังว่าคุณจะไปเป็นอะไร คุณจะได้ทำอะไร งานคุณในอีก 3-4 ปีข้างหน้ามันจะเป็นอะไรอ่ะ มันจะแมทช์กับ your need หรือเปล่า ความทันสมัยของโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปมากมาย มันจะใช่ไหมอะนะคะ เอา Technical English มาใช้เก่าเก่าเก่าเนี่ย ได้ไหมอะเราจะสอนในประเด็นไหนล่ะ โอ้อันนี้นะ บางทีก็เห็นด้วย แต่บางทีก็พอมานั่งคิดลึกๆแล้วเนี่ย มันใช่ไหมอ่ะ มันใช่ไหม และตอนนี้ถามว่าสิ่งที่ย่าเคยเรียนเคยรู้มาเนี่ย ตอนนี้ได้ใช้ไหม แทบจะไม่ได้ใช้เพราะว่างานเงินกู้ไม่มีแล้วนะคะ ประเทศไทยไม่กู้เงินมาทำอะไรแล้วนะคะ โดยเฉพาะในกรมหรือในหน่วยงานที่ย่าเคยอยู่เนี่ย เขาก็จะไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นเอกสารที่เป็นภาษาอังกฤษมันจะมีไหม มันแทบจะไม่มี ถูกไหมฮะ มันก็จะเป็นภาษาไทยละ สิ่งเหล่านี้ คือ มันมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ระบบการศึกษาหรือหลักสูตรเนี่ย มันยังคงเป็นแบบเดิม ยังจะดีอยู่ไหม นะตรงนี้เนี่ย นักการศึกษาควรจะต้องไปมองนะ หรือคนที่จะ ดีไซน์คอร์สออกมาใน สำหรับผู้เรียนในแต่ละปีอย่างเงี้ยนะคะควรจะต้อง มีการประชุมพิจารณาความเหมาะสมกันก่อน นะคะ ไม่ใช่ดูเท่นะ เท่แต่ <laughs> เท่แต่ใช้ไม่ได้นะคะ ของย่าเนี่ยย่าบอกแรง เท่แต่แดกไม่ได้ ใช่ไหม ย่าจะบอกเลยนะสมัยก่อนทำงานยากกว่าที่คิด แล้วยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คอร์สดีไซน์เนี่ย หรือ อะไร syllabus design เนี่ยคุณบางทีคุณต้องปรับให้มันทันสมัยหน่อยไหม ว่ามันควรจะต้องเป็นรูปแบบใดนะ ก็ฝาก บอกว่าไอ้ตัว Technical English เนี่ย ยากมองว่าเอ๊ะมันจะเป็นแบบไหนดีนะคะ ยังคิดอยู่ ยังคิดอยู่เลยว่า เฮ้ย เด็กทุกวันนี้มันต้องอ่านภาษาอังกฤษขนาดนั้นไหม เดี๋ยวนี้แอปเอิบก็เยอะแยะมากมายเนาะ นะครูภาษาอังกฤษก็ลองดูด้วยนะคะว่า เฮ้ย คุณจะเป็นอาจารย์ที่เก่งที่สุดในโลก หรือเปล่า นะคะบางทีมันไม่ใช่นะแอปเก่งกว่าเราเยอะนะเพราะว่ามันมีข้อมูล อยู่ในตัวมันเยอะมาก นะคะ ดังนั้น ย่าก็จะมาพูดต่อไปนะว่าไอ้ตัวแอปต่างๆอ่ะที่ทันสมัยอ่ะ มันช่วยผู้เรียนได้มากมายแบบไม่น่าเชื่ออย่างไร นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เลยมาบอกว่าเอ้ย English for Specific Purpose เนี่ยมันเอาตอนไหนดี เรียนตอนนี้มันจะลืมไปก่อนไหมเนี่ย นะแล้วตอน ไปทำงานจริงเนี่ยมันได้ใช้ไหมเนี่ย เสียเวลาหรือเปล่า แล้วจะได้ทำงานแบบนั้นจริงหรือเปล่า เอาไปเป็น ข้อคำถามให้ได้คิดกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ คงแค่นี้ค่ะ พบกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ